ก็กูบอกแล้วว่ากูไม่อยากมา กูไม่อยากเหมือนแม่กู
มึงไม่ขอตอนนี้มึงจะขอตอนไหน ปีหน้ามึงจะเข้ามหาลัยแล้วนะเว้ย เดี๋ยวมึงก็ไม่ค่อยได้เจอมันแล้ว
จะดีเหรอวะ
ดี อืม อืม
เตรียมมาครบเลยนะมึง
อืม
พระตีคะ หนูชอบผู้ชายข้างๆบ้านมา3 ปีแล้ว ขอให้หนูสมหวังด้วยเถอะค่ะ
มึง เอาละเอียดละเอียด
งั้นมึงถือ หนูชอบคนนี้ค่ะพระตี เขาชื่อปรีดีสูง 175 ชอบใส่เสื้อสีขาว แล้วก็เป็นคนเงียบๆไม่ค่อยพูด แต่เวลาที่เขาเจอเรื่องตื่นเต้น หรือเวลาที่เขาเจอเรื่องที่ทำตัวไม่ถูก เขาจะชอบเหงื่อแตกค่ะ ถ้าหนูไม่ได้คบกับคนเนี้ย หนูยอมเป็นโสดตลอดชีวิตเลยก็ได้ค่ะ
แรดมาก
สมพรปากรับชมได้แล้ววันนี้ที่เดียวที่ TrueID ผ่านแพ็กเกจ TrueID Plus